ทุกคนคะวันนี้คำนางจะพาทุกคนมาดูสีปิดหงอกอีกสี ทุกคนคะวันนี้คำนางจะพาทุกคนมาดูสีปิดหงอกอีกสีหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะคะ สีช็อกโกแลตประกายแดงค่ะ จะสวยแค่ไหนไปชมคลิปนี้กันเลย ก่อนไปฝากกดติดตาม กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะผมลูกค้าวันนี้ก็จะเป็นผมหงอกเยอะและก็ผมด่างสีไม่เสมอกัน เราจะลงด้วยสีช็อกโกแลตประกายแดงทิ้งไว้ 30 นาทีหรือ 40 นาทีค่ะ นั้นเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วสระด้วยแชมพู 3 รอบ จากนั้นก็นวดด้วยทรีทเมนต์หรือครีมนวดผมก็ได้ค่ะ หลังจากที่สระผมเรียบร้อยแล้วเราก็เช็ดผมให้แห้งหมาด แล้วก็ใช้โกแฮร์นะคะบำรุงผมให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งเสียแตกปลายนะคะ ผมจะจัดแต่งทรงผมได้ง่าย และเป็นเงางาม ช่วยให้ผมนุ่มสลวยมีน้ำหนักนั่นเอง ไดผมให้สวยไปเลยค่ะ ไดผมให้สวยสวยสวยเก๋จัดแต่งทรงผมตามต้องการสีที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งแจ่มแจ๋วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ